ครับ5รู้สึกจะ5เหยียบหัวตัว3นะครับมีชูหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับสิงห์ร้ายแห่งสะพานกรุงเทพนะฮะอ๋อ5จับชูเหยียบหัวนะครับ ครับไปดูนะครับจุ๊บใจเย็นใจเย็น จุ๊บมาเราไม่มีเวลาจับนะครับเล่นแบบสบายๆนะครับ
ครับ วันนี้ดูแล้วห้าไม่ค่อยดังมาเท่าไหร่
จุ๊บ ครับ5จับชูเหยียบหัวนะครับ ครับ5เหยียบหัวจับชู2นะครับนี่ครับสิงโตนะครับ ดีครับแต่ไม้ไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ
แถมไหมครับก็
ยกขาอีกด้วยนะครับ
แถมยกขาครับแถมยกขา
นี่
ชอบใจตบมือเลยนะครับให้กำลังใจผู้แสดงกันนะครับนิ่งดีเหมือนกัน
เก่ง เดี๋ยว นิ่มตึกเลย
หลวงพ่อขอมครับศิษย์หลวงพ่อขอม
ประกอบครับอยู่สะพานกรุงเทพนี่เองนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวนี้ชุบชุบ
มา
นิ่มจริงๆนะครับ
เอามาได้ใจรัก
5เหยียบหัวชู2นะครับยกขานะครับ
บอกว่าแต่ละไม้นี่เหมือนกันจริงๆครับครับศิษย์หลวงพ่อขอมครับเจ้าพ่อขี่ไก่เกียมตัวเลยครับ
ครับต่อไปนะครับ พ่อที่
ไม้ที่สองของลูกพ่อขี่ไก่ครับ